พบ สาม ชีวิตยากจนไม่มีบัตรประชาชนไร้สวัสดิการค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายแก้วคงวงนายอำเภอชะอำ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองศาลา นางสาวนิตยานกเทียน สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองศาลา นางสาวจารุวรรณเชิงชาญวิทย์ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบุรี นางสาวออนอุมาทองมา นักพัฒนาชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลหนองศาลา ผู้ใหญ่บ้านหมู่หก คณะอสมหนองศาลา อพมอำเภอชะอำ เจ้าหน้าที่อปทและผู้อำนวยการสถานศึกษา ร่วมลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่บ้านเลขที่ สี่สิบสี่ ริมคลองชลประทานหมู่หก บ้านสถานีรถไฟ ตำบลหนองศาลา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ของนางอัมพรโสภาพอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี เป็นชาวอำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนายรสสุคนลูกชายคนรอง สุดสาครอายุ สี่สิบสอง ปี และนายปัญญาลูกชายคนเล็กหลงน้อยอายุ สามสิบเอ็ด ปี ทั้งหมดเป็นชาวจังหวัดลพบุรี มีฐานะยากจน มีอาชีพรับจ้างเลี้ยงวัวและเผาถ่านเลี้ยงชีพ หลังได้รับแจ้งว่าทั้งสามคนไม่มีบัตรประชาชน ไม่ได้รับสวัสดิการของรัฐ ไม่มีสิทธิ์รักษาใดๆมานานหลายสิบปี อาศัยอยู่ในบ้านสังกะสีหลังเล็กๆ สภาพทรุดโทรม พร้อมหลานสาวอีกหนึ่งคน โดยพบบริเวณหน้าบ้านขุดเป็นหลุมเผาถ่านไว้หาเลี้ยงชีพในครอบครัว โดยทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบุรี ได้เข้าช่วยเหลือนำสิ่งของไปมอบให้ ก่อนเตรียมประสานทางจังหวัดลพบุรีเพื่อขอทำบัตรประชาชนให้ทั้งสามคน ยายแอดอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีเล่าว่าไม่มีบัตรประชาชนตั้งแต่เกิดนาน เจ็ดสิบเจ็ด ปีแล้ว ตนเองมีสุขภาพแข็งแรงไม่เคยเจ็บป่วยหรือเข้าโรงพยาบาล ส่วนนายรสสุคนก็ไม่มีบัตรประชาชนจึงไม่ได้รับสวัสดิการของรัฐหรือการรักษาสิทธิรักษาใดๆเลย ตลอดระยะเวลาที่มาอยู่ที่เพชรบุรี เจ้าหน้าที่ในพื้นที่หลายภาคส่วนได้เข้ามาช่วยเหลือมาดูแลครอบครัวอยู่ตลอด เคยไปที่ว่าการอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีกับพี่สาว เพื่อไปขอทำบัตรประชาชนมา สองถึงสาม ครั้งแล้ว แต่พี่สาวได้บัตรประชาชนไปแล้ว แต่ของตนยังไม่ได้ เพราะไม่ได้ส่งเรื่องไปพร้อมกันตนจึงไม่ได้บัตร หลังจากนั้นตนก็พยายามติดต่อไปทางกำนันในพื้นที่ชัยบาดาล แต่ยังหาเบอร์ติดต่อกำนันไม่ได้ ซึ่งครอบครัวตนอยากมีบัตรประชาชนเพื่อจะได้รับสวัสดิการของรัฐหรือสิทธิ์รักษา ปัจจุบันทำอาชีพเผาถ่านขายกระสอบละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท แต่ละเดือนรายได้ไม่เท่ากันเพราะขึ้นอยู่ว่าจะทำไหวแค่ไหน และยังมีหลานสาวอายุ สิบ ขวบที่ต้องดูแลอีกหนึ่งคน นายปัญญาลูกชายคนเล็กก็ไม่มีบัตรประชาชน มีแต่สูติบัตร แต่ก็มาถูกพ่อเผาทิ้งไปแล้วเมื่อตอนอายุประมาณ สิบหก ปี ปัจจุบันครอบครัวนี้อาศัยอยู่กันอย่างยากลำบาก จะไปหาหมอก็ไม่ได้ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็ไม่ได้รับตามสิทธิ์ โชคดีที่ยังมีหน่วยงานในพื้นที่คอยมาดูแลความเป็นอยู่ให้แก่ครอบครัวนี้ ขณะที่ด้านนายแก้วคงวงนายอำเภอชะอำให้ข้อมูลว่าทางอำเภอชะอำได้เข้าไปช่วยเหลือครอบครัวนี้บ่อยครั้ง ก่อนได้ทำหนังสือประสานไปยังที่ว่าการอำเภอที่จังหวัดลพบุรี เพื่อขอให้ตรวจสอบประวัติครอบครัวนี้ เพื่อขอออกบัตรประชาชนให้ทั้งสามรายนี้ แต่เรื่องก็ยังเงียบหายไปนานหนึ่งปีแล้ว